สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนั่นแหละครับ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับ มื่อนี้ก็ ตอนแรงๆครับ ก็ สิมาเฮ็ดเมนูครับ บ่ได้ไปหาอยู่หากินครับมื้อนี้แต่ว่าเฮ็ด เมนูครับ เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็กินดีครับ ก่อนจะไปรับชมอ่ะกะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนะครับเด้อ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ เดี๋ยวผมจะไปพาไปเบิ่งวัตถุดิบครับมื้อนี้ว่าผมจะหา เฮ็ดเมนูหยังครับครั้งแรกเด้อครับที่ผมเฮ็ดบ่เนาะผมเพิ่งเฮ็ด นี่แหละคลิปแรกของเมนูนี้ ขาหมูครับนี่ ซื้อมาจากตลาดครับ สิเฮ็ด พะโล้ครับนี่อันนี้จะเป็นรากผักชีครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นคะน้าครับล้างเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ไอ้ผมพาไปเบิ่งเครื่องปรุงอีก นำอีกทีนึงนะครับเด้อว่ามีหยัง ใส่ไข่นะครับ ต้มอยู่ครับนี่ สิบฟอง นี่ เต็มสูบ เต็มคาราเบล เดี๋ยวผมจะ สุกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแกะเปลือกครับ นี่ครับ รากผักชี กระเทียมครับ นะครับ เม็ดพริกไทยขาวครับอันนี้ก็จะเป็น น้ำตาล นี่ครับ รสดีครับเครื่องปรุงครับนะครับ อันนี้น้ำตาลปี๊บ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องพะโล้ครับ ใส่สองซองเลยครับเนี่ย เครื่องพะโล้ สำเร็จ เดี๋ยวผมจะตำเครื่องก่อนนะครับเด้อ นี่นะครับเครื่องว่ามีอย่างหลายครับ ใส่โคกหินครับมาเนี่ย นี่รากผักชีใส่ลงไปเลยครับ พริกเม็ดพริกไทย นี่ กระเทียมครับ เข้าไป โขกครับ ตำบานห่อละภาษาไทยเขาเอิ้นโขกครับ เดี๋ยวจังได้ผมขออนุญาตตำก่อนนะครับเด้อ นี่ครับสามอย่างครับ เสร็จ เสร็จแล้วครับนี่ นี่ตำประมาณนี้แหละครับ เรียบร้อย ไข่ต้มครับเสร็จเรียบร้อยนี่ สิบฟอง ใส่น้ำมันลงไปครับ เดี๋ยวจะคั่วเครื่องก่อนครับ เครื่องที่ตำไปครับ ใส่ลงไป ผัด ผัดให้หอมๆเลยครับ นี่โอ้กินไหม หอมมาก หัวมันหอมๆเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยว จะเติมน้ำครับมาที่นี่ ครั้งแรกเลยครับเด้อที่ผมเฮ็ดเนี่ยพะโล้ขาหมูครับ เติมน้ำครับ ตุ๋นนะครับให้มันให้ขาหมูมันเปื่อยครับ ใส่เข้าไป ใส่น้ำหลายแหน่จักหน่อยครับ นี่ ตุ๋นเปื่อยๆเลยครับ เครื่องพะโล้ครับนี่ ใส่ลงไป สองห่อเลยครับ ผงพะโล้ สองห่อเลยครับ รอน้ำเดือดนะครับเนี่ย ตักฟองออกครับเนี่ย ตักออกไปเลย นี่ครับไล่ตักฟองออกให้หมดเลยครับเนี่ย ตักออกให้หมด เป็นฟองครับ นี่ครับ ตักออกประมาณนี้แหละครับเนี่ย นี่ ไข่ต้มลงไปครับ ปุ๊บ รสดี น้ำตาลทรายนิดนึง ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวจะสูตรไปเด้อครับเด้อ สุมใส่ซอสหอยนำจักหน่อยครับ ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันครับ เปลี่ยนสีแล้วครับนี่เป็นยังไงครับ โพโรโพโร แล้วจิ้ม อืม ให้ครับ เรียบร้อย สุดท้ายครับ นี่ คะน้าใส่ต้นเลยครับปกเลย เดี๋ยวรอให้ผักสุกก่อนนะครับเด้อเบิ่งอีกทีหนึ่ง สุกแล้วครับนี่ พะโล้ พะโล้หมูครับครั้งแรกแล้วครับเด้อเนี่ย นี่นะครับ หอมมากครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำนะครับเด้อ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นกำลังใจให้มันนะครับเด้อ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับนี่ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ